สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูปลานะคะ ปลานะคะ อันนี้เป็นปลานิลทอดนะคะ แล้วก็นี่เป็น ปลาสวาย ปลาร้าปลาสวายทอดนะคะ นี่นะคะ ปลาร้าปลาสวายทอด จะเป็นช่วงท้องนะคะ แล้วก็ทอดแล้วก็มาทำ หั่นหอมแดงหรือหอมแขกแล้วก็พริกนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ บีบลงเลยนะคะ <laughs> หิวข้าวมาก สั่นแล้วนะคะ อันนี้นะคะ บีบลงเลยนะคะ จะเป็นปลาร้าปลาสวายนะคะ ทอดแล้วก็มาปรุงเครื่องนะคะ แล้วหันมาทางนี้ ปลานึ่งนะคะ ปลานึ่งกับผักขมนึ่งร้อนๆนะคะ นึ่งกับผักขมร้อนๆนะคะ นี่นะคะ ปลานิลนะคะ ปลานิลนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารของคุณแม่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นอาหารของคุณลูกนะจ๊ะ ปลานิลนึ่งตัวใหญ่ๆนะจ๊ะทุกคน นี่นะคะ เรียกน้ำย่อยนะคะ วันหยุดทำไว้เยอะหน่อยนะ หิวเมื่อไหร่ก็ตื่นขึ้นมากินนะคะ กินแล้วก็นอนต่อนะคะ วันหยุดนะคะ อย่าไปทำอะไรนะคะ นี่นะคะ ท้องปลาสวายนะคะ จะมันนะคะ มีความอร่อยนัวนะคะ ไม่เค็มมากนะคะ ของเจ้านี้ข้างบ้านซื้อมาฝากนะจ๊ะ มันแพงยายหน่อยไม่กล้าซื้อกินหรอก ปลาร้าตัวใหญ่ๆนะคะ มันแพงมากนะคะ ถ้าเป็นปลานิลอย่างเงี้ยจะถูกหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวละไม่กี่บาทนะคะ นี่นะคะ รวมปลานิลสามตัวนี้ก็แค่50 บาทนะจ๊ะทุกคน ตัวใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใหญ่ๆขาวๆนะคะ น่ากินมากนะคะ แล้วก็นี่เลย ปลาสวายนะคะ หันมาทางนี้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ เรายังขาดแจ่วนะคะ เราขาดแจ่ว เดี๋ยวเราจะไปทำแจ่วมานะคะ เราจะชิมก่อนนะ ไปเอาแจ่วมาโอเคเลย นี่นะคะพริกป่นเรา การทำแจ่วนะคะทำง่ายๆนะคะ เราอย่ากินยากนะคะ ทำง่ายๆก็อร่อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เลย พอมันเผ็ดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมา ใส่ อามามินิดนึง บีบมะนาว มะนาวนะคะ น้ำปลาจ้ะ โอเคแล้วนะคะ แค่นี้ก็อร่อยเหาะแล้วนะคะสำหรับ นึ่งปลานะคะนึ่งปลา นี่นะคะ อร่อยเลย นะคะผักขม ผักขมนี่กำละ10 บาทนะคะ เราหากินเฉพาะของที่มันย่อยง่ายเนาะ เพราะว่า คนมีอายุแล้วเราไปกินผักแข็งๆเราเคี้ยวไม่แหลกนะคะทำให้ลำไส้เราทำงานยากนะคะ นี่ทุกคน อย่างนี้เลย อร่อยนะคะ นี่คือเมนูปลานะคะปลาทำง่ายๆนะคะ นึ่งปลาแค่ทาเกลือแล้วก็วางลงไปปลาขมวางเอาปลาวาง นึ่งสุกแล้ว ออกมากินนะคะ อันนี้ก็คือทอดนะคะ เอาเกลือทาแล้วลงทอดเลยนะคะ ทอดให้สวยอย่างนี้ทำยังไงไม่ยากหรอกค่ะให้กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนจัดใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ปลาส้มหรือว่าปลาร้าตัวนะคะปลาร้าตัวใหญ่เนี่ย เราล้างให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็คลุกกับ เศษเกล็ดขนมปังที่เป็นเล็กๆอะค่ะ แล้วก็โยนลงไปเลยรับรองไม่ติดกระทะแน่นอนสวยงามนะคะสวยงาม เห็นไหม จะไม่มีติดกระทะหนังจะไม่มีลอกนะคะนี่นะคะ เป็นเนื้อๆเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม คลิปเมนูปลาจ้า นี่เลยนะคะ ปลาปะทะปลานะคะ นี่นะคะ กล่องข้าวของเราขอบคุณทุกคนค่ะ